ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังนะครับวันนี้มาพบกันที่เวอร์ชั่นในรถเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตามที่ผมพาดหัวไปนะครับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด -19 ในประเทศไทยณขณะนี้นะครับอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสุดชีวิตแล้วนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นทางสองแพร่งก็ได้เช้าวันนี้ไทยรัฐใช้คำว่าเป็นทางสองแพร่ง บางคนก็บอกว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ บางคนก็บอกว่าเป็นช่วง เดิมพันอนาคตของประเทศไทย คุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าตอนที่ผมจัดรายการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมระบุกับคุณผู้ชมแล้วนะครับว่า7 วันนับตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยถือเป็น7วันชี้ชะตาประเทศไทย ผมบอกตั้งแต่วันเสาร์ว่า7วันหลังจากวันเสาร์เป็นต้นมาชี้ชะตาประเทศไทย ซึ่งผมก็คิดจากฐานข้อมูลตัวเลข ในแบบเดียวกับคุณหมอไม่ว่าจะเป็นหมอที่ศิริราชพยาบาลหรือหมอที่กระทรวงสาธารณสุข และผมก็ไม่ได้ไปอวดรู้ว่าจะต้องรู้เท่าหมอแต่มันเป็น สูตรการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างง่ายๆอย่างง่ายๆถ้าเราเข้าใจมัน ไม่ต้องเป็นหมอก็ได้ครับเรียนจบในระดับสักมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ย ก็พอจะประเมินสถานการณ์ได้ประเมินยังไงผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ คุณผู้ชมจำวันศุกร์ที่13ให้ดีๆจำคำว่าศุกร์ที่13มีนาคมที่ผ่านมาให้ดีๆศุกร์ที่13วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่คุณแมทธิวดีน ได้ออกมาประกาศว่าเขาติดโควิด -19 ช่วงที่คุณแมทธิวดีนประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย ตอนนั้นตัวเลขสะสมรวมของประเทศไทยอยู่แค่75คนถ้าผมจำไม่ผิด วันศุกร์13เรายังมีผู้ติดเชื้ออยู่75คน ซึ่งก่อนหน้าวันศุกร์13ก็เพิ่มขึ้นมาวันละคน2คน3คน5คนบางวันไม่เพิ่มซะด้วยซ้ำไป พอคุณแมทธิวดีนประกาศว่าตัวเองติดเชื้อ และเมื่อไปสอบประวัติก็พบว่าคุณแมทธิวดีนติดเชื้อมาจากสนามมวย จากวันนั้นศุกร์ที่13จนถึงวันนี้24มีนาคุณผู้ชมครับ ผ่านมาแค่เพียง10วันเท่านั้น ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยของเราเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่721คน จริงๆผมอยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า เราต้องเอา721เนี่ยนะลบ75เพราะอะไร เพราะการติดเชื้อก่อนจะถึงวันที่13มีนาคมเนี่ยนะครับไม่มีสาระสำคัญเลยเพราะติดเชื้อวันละคน2คนบางวันไม่ติดบางวันติด5คนบางวันติด7คน ไอ้75คนแรกที่ติดเนี่ยมันจบไปแล้ว มันเป็นคนละสถานการณ์กับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมกำลังจะบอกว่าจากศุกร์13ที่คุณแมทธิวดีนไปติดมาจากสนามมวย ท้ายสุดพี่น้องสนามมวยที่เคย มีความรู้สึกไม่ดีกับผมเนี่ยท้ายสุดข้อเท็จจริงก็เป็นตัวบ่งชี้ ว่าสนามมวยกลายเป็น super spreader ของประเทศไทย ถัดจากนั้นมาวันที่15มีนาคม วันที่15มีนาคมยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลัก30จาก13มีนาคมนะครับมาถึง15 30วันจันทร์ก็32วันอังคารก็34วันพุธก็35ขึ้น30เนี่ย4วันติดต่อกันจำได้นะฮะผมทวนนะ แล้วหลังจากวันพุธ ก็คือวันพฤหัสสัปดาห์ที่แล้วนะครับจู่ๆยอดกระโดดไปอยู่ที่วันละ50วันละ60แล้วจาก50 60ก็ขึ้นไปอยู่ที่80กว่าๆเกือบ90แล้วจาก80กว่าๆกว่า90เนี่ยก็กระโดดไปอยู่ที่188จนกระทั่งมาถึงเมื่อวานมันลงมาอยู่ที่122จริงไม่จริง ผมพูดให้คุณผู้ชมเนี่ย เห็นตัวเลข บางครั้งก็คิดร้ายบางครั้งก็คิดดียังไง คุณผู้ชมครับนับตั้งแต่วันศุกร์ที่13จนถึงวันนี้11 12วันเนี่ยนะครับ กราฟเนี่ยมันพุ่งสูงตลอด เหมือนเครื่องบินกำลังจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้า จาก30 50 60 80 100 188เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับที่ ยอดผู้ติดเชื้อแบบวันต่อวันกราฟมันดิ่งลง เมื่อวานซืนอยู่ที่188เมื่อวานนี้ลงมาอยู่ที่122ใช่ไหมครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับและเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเพราะ มันลงมาครั้งแรกในรอบ11วัน ย้ำนะครับผมนับตั้งแต่วันที่13นะ13มีนาศุกร์13อะไรแบบนี้มันจะได้จำง่ายวันของคุณแมทธิวนั่นแหละเพราะหลังจากนั้นเพราะก่อนหน้านั้นมันจบไปแล้วมันคนละบริบทกัน จากศุกร์13มาถึงจันทร์ที่24เมื่อวานนี้เนี่ย นะ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับที่มันลง ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีที่สุด เราก็อย่าไปพูดให้มันน่ากลัวจนแบบว่าจะเอาแต่ขายข่าวหรือว่าจะเอามันอย่างเดียวเมื่อวานนี้มันลงนะครับ มันลงครั้งแรกนะถ้าพูดเอาแบบวันต่อวันนะครับวันต่อวัน อันนี้คือตัวเลขที่แท้จริงก่อน ส่วนตัวเลขที่หมอมาแถลงไม่ว่าจะเป็นหมอที่กระทรวงสาธารณสุขหรือหมอที่ศิริราชก็ตามที่ผมพาดหัวเลยครับ หมอ เมื่อวานนี้หมอเขาแถลงเนี่ย เขาไม่ได้เอาตัวเลข122ไปใส่ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับเขาไม่เอาตัวเลข122ไปใส่เขาเอาตัวเลขครั้งล่าสุดก็คือ188หมอเลยบอกว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นวันละ 30% 30แต่เมื่อวานนี้ไม่ใช่นะครับเมื่อวานนี้มันลง ตัวเลขหมอวิเคราะห์ว่าถ้ามันเพิ่มขึ้น30 30 30 15 เมษายนนี้ เพราะหมอนับจาก15 มีนาวันที่เชื้อมันขึ้น30 15 เมษาหมอบอกว่าจะมีผู้ติดเชื้อในประเทศไทย 350,000 คนจะมีคนตาย 7,000 กว่าคน ผมฟังแล้วก็ ผมเข้าใจนะครับว่าความเป็นไปได้มันมี และมันก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวมาก แต่นั่นจะทำให้เราเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดในโลกนะครับ อย่าว่าแต่อิตาลีเลยอิตาลีก็สู้เราไม่ได้ ถ้า15 เมษาเรามีผู้ติดเชื้อ 700,000 เฮ้ยเรามีผู้ติดเชื้อ 350,000 แล้วมีผู้เสียชีวิต 7,000 กว่าคน มีคุณผู้ชมถามว่าใช่เหรอครับ เดี๋ยวก็อีกแหละเดี๋ยวก็หาว่าผมมาพูดเอง กระทรวงสาธารณสุขแถลงเมื่อวานนี้และหมอที่ศิริราช นะ ก็แถลงเมื่อวานนี้ โดยบอกว่าถ้าดูจากผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นวันละ 30% 15 เมษาประเทศไทยถ้าไม่ทำอะไรนะครับจะมีผู้ติดเชื้อ 350,000 คน และจะมีผู้เสียชีวิต 7,000 กว่าคน อันนี้คือหมอแถลง ไม่ใช่ที่ผมพูดเอง แต่ที่ผมตั้งข้อสังเกตเองเนี่ยผมบอกว่า เมื่อวานนี้ตัวเลขมันดิ่งลงจาก188ลงมาเหลือ122นะ นี่ฮะ บางสื่อเพิ่มบางสื่อลดคืออะไรอ๋อคุณผู้ชมต้องเข้าใจคณิตศาสตร์ก่อนนะครับ ถ้าตัวเลขรวมเนี่ยมันเพิ่ม แต่ถ้าเอาวันต่อวันเนี่ยมันลด เพราะเมื่อวันซืนมัน188เมื่อวานมัน122ไงมันลดไงตัวเลขวันต่อวันแต่ถ้าตัวเลขรวมเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะ บางท่านก็บอกว่าพูดให้กลัว บางท่านก็บอกว่าน่ากลัวมากเลยใช่ครับคือถ้าติดเชื้อระดับโอ้ 3-4 แสนเลยนะครับตาย 7,000 เนี่ยมัน นะมันน่ากลัวมากผมนี่ยังกลัวเลยนะครับนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้ออยู่721คน มีโคม่าอยู่7คน รักษาหายไปแล้ว52คน ล่าสุด ปรากฏตามข่าวแต่หมอของสาธารณสุขยังไม่แถลงนะครับ ที่บำราศนราดูรพบว่ามีคุณตาอายุ70ปีซึ่งมีโรคประจำตัว ได้เสียชีวิตเพิ่มอีก1คน นะ หมอระบุว่าเกิดจากอาการไตวาย อันเนื่องมาจากการรักษาโควิด -19 ลูกก็เอามาโพสต์บน Facebook บอกว่า ตอนนี้เศร้าใจเป็นอย่างมากเพราะไม่มีวัดไหนกล้าที่จะรับศพของคุณพ่อที่เสียชีวิตอันเนื่องมาจากการติดเชื้อโควิด -19 ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ อันนี้น่าจะเป็นรายที่2ซึ่งตามที่ลูกเขาโพสต์บน Facebook เนี่ยเขาบอกว่าเสียชีวิตในเวลา 18:10 น. 18:10 น.หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมหมอไม่แถลง ผมก็จะบอกแบบนี้หมอเขาแถลงวันละรอบ ตอนสักประมาณนี่แหละ 11 โมงเที่ยงบ่ายโมง จะอยู่แถวๆนี้ นะเข้าใจว่าวันนี้ก็ต้องรอฟังหมอแถลงอย่างเป็นทางการว่าข่าวลือที่ลูกไม่ใช่ข่าวลือข่าวที่ลูกเขาเอามาโพสต์ บอกว่าคุณพ่อซึ่งเป็นคุณตาอายุ70 ปีเนี่ย เสียชีวิตเนี่ย ความจริงมันเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณวุฒิหรือเปล่าครับขออนุญาตนะครับถ้าอ่านผิดดูข้อมูลเปรียบเทียบในต่างประเทศประกอบด้วยใช่ครับเอาประเทศไหนดีล่ะฮะเอา อิตาลีไหมฮะ อิตาลีเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ 8-10% ของผู้ติดเชื้อ แต่ล่าสุดเนี่ยอิตาลียอดเริ่มลดลงนะครับ ลดลงคืออิตาลีไปไกลสุดเมื่อวันซืนจำได้ใช่ไหมครับมีผู้เสียชีวิต792คนภายในวันเดียวก็เกือบ800คน เมื่อวันซืน792เมื่อวานนี้ลงมาเหลือ600กว่านะครับแต่ก็ยังสูงอยู่นะ600กว่าคนถ้าผมบอกว่าอยู่ที่ 8-10% ของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะฮะก็ถ้าตาย ถ้าอิตาลีตอนนี้น่าจะตาย 5-6 พันคนแล้วนะครับ เอ้ยน่าจะตาย 4-5 พันคนแล้วนะครับผู้ติดเชื้อเขาก็จะอยู่ที่ 4-5 หมื่นนะครับเพราะตัวเลขเขาสัดส่วนอยู่ที่ 8-10% นะฮะ ที่ไหนครับพี่มาไม่ทันอ๋อไอ้ที่พาดหัวนั่นเหรอครับหมอศิริราชครับเมื่อวานนี้เขาแถลงบอกว่าถ้าเราไม่ช่วยกันอยู่บ้านไม่ช่วยกันดูแลรักษาตัวเองไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐ15 เมษายนนี้เดือนหน้านี้แหละครับ ประเทศไทยอาจจะมีผู้ติดเชื้อ 350,000 คน หมอเขาบอกนะครับ นะหมอเขาบอกมาแบบนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลมาส่งต่อ ส่วน มาตรการของรัฐนะส่วนมาตรการของรัฐเมื่อวานนี้โอ้โหข่าวเลยนะครับอึกกระทึกครึกโครมบอกว่าจะประกาศเคอร์ฟิวถูกไหมฮะ ไม่ให้ออกจากบ้านน่ะ สุดท้ายยังนะฮะ นะ คุณสมศักดิ์ขุนดำริ นักข่าวคนนี้ค่อนข้างจะทำลายมากกว่าช่วยเหลือสังคม หมดศรัทธาจริงๆนะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบโม้นะครับถ้าท่านรู้ว่า ชีวิตผมเนี่ยทำอะไรมาบ้างและปัจจุบันนี้ทำองค์กรเพื่อส่วนรวมเพื่อการกุศลอย่างไรบ้างเนี่ย ท่านอาจจะไม่พูดแบบนี้แต่เอาเถอะครับคนเรามันคิดได้นานาจิตตังผมเป็นคนไม่ชอบเอามาโม้ ผมทำความดีเพื่อความดีและไม่ต้องการที่จะเอามา เป่าประกาศให้ใครรู้ว่าผมทำอะไรอยู่นะครับ ผมเอาข่าวสารมานำเสนอมาลำดับเรื่องราวให้ได้รับทราบกัน นะครับถ้าท่านไม่ชอบผมหรือ ท่านคิดอยากจะมาด่าผมเนี่ยนะครับ ผมว่าท่านเก็บปากไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะฮะ คือคนเรามันชอบกันได้ไม่ชอบกันได้แต่จะมากล่าวหากัน ผมด่าท่านท่านก็ไม่ชอบ ผมกล่าวหาท่านท่านก็ไม่ชอบ นะครับ คือ ผมไม่เข้าใจอะนะฮะอยู่ๆจะมาด่าผมว่านักข่าวคนนี้ทำลายสังคม เฮ้ยผมทำลายสังคมอะไร ผมทำลายสังคมอะไร นะครับ นะฮะมัน อย่าคิดว่าแก่กว่าผมแล้วผมจะกลัวนะครับ ผมพยายามสุภาพไม่ได้มากที่สุดแล้วนะครับ นะ อ่ะ 7:42 น.โดยประมาณนะครับ วันนี้ก็สู้กันต่อไปเดี๋ยวผมก็ออกจากสถานีนะครับ ผมก็ออกจากสถานีแล้วก็ต้องรีบเข้าบ้านเหมือนกันเพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกนานๆเราก็ นะเราก็ไม่อยากจะเป็นอุปสรรคของภาครัฐที่เขาต้องการให้คนเนี่ยนะครับอยู่บ้านให้ได้มากที่สุด นะครับ อ่ะเดี๋ยวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวอยู่ที่บ้านผมก็จัดรายการด้วยนะครับแล้วมาเจอกันขอบพระคุณครับ